6 เหตุผลที่ควรไปกวางโจวสำหรับคนไปจีนมาแล้วหลายเมืองนะคะ ถ้ารองจากเซี่ยงไฮ้ก็คือเมืองนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าชอบมากๆ อันดับที่ 1 นะคะ ค่าครองชีพที่กวางโจวถูกมากทุกคนงบไม่เกินหมื่นแน่ๆ ถูกกว่าเซี่ยงไฮ้แล้วก็ปักกิ่ง ค่าที่พักก็คือราคาไม่แพงค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ค่าตั๋วราคาไม่แพงนะคะ ทุกคน 4-5,000 บาท ถ้าช่วงโปร 3,000 ก็มีให้เห็น เดินทางมาแค่ 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว แล้วอีกอย่างนะคะ ช่วงที่แนะนำให้มาก็เป็นช่วงที่อากาศหนาวนะคะ ทุกคนธันวาถึงกุมภาอากาศจะอยู่ที่ 10-15 องศา จะไม่หนาวเกินไปนะคะ สามารถเดินเล่นได้สบายๆ ข้อที่ 3 นะคะ กวางโจวเป็นต้นกำเนิดของอาหารกวางตุ้งนะคะ ทุกคนที่มีรสจัดและรสชาติดีเหมาะกับคนไทยมากๆ ข้อที่ 4 นะคะ แหล่งช้อปปิ้งเยอะมากทุกคนกวางโจวเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่มากๆนะคะ ใครที่อยากมาทำแบรนด์นะคะ ทุกคนหรือมาดูแพคเกจจิ้งนะกวางโจวก็คือคำตอบก็มีแหล่งเสื้อผ้านะคะ ที่บอกเลยว่าวัยรุ่นต้องถูกใจแน่ๆค่ะ ทุกคนก็คือย่างตงชังโคข้อที่ 5 นะคะ ระบบขนส่งดีมากนะคะ ทุกคนเราสามารถเรียกตีตี้เป็นเหมือน Grab ได้เลยนะแล้วก็เริ่มต้นที่ 50 บาท แล้วถ้าใครอยากนั่งรถไฟใต้ดินนะคะ เริ่มต้นที่ 10 บาทนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าถูกมากแล้วก็ครอบคลุมทั้งเมือง ข้อที่ 6 นะคะ ทุกคนกวางโจวมีรถไฟสถานีใหญ่นะ สามารถนั่งไปเมืองใหญ่ ๆ ของจีนได้เลย เช่นฮ่องกงเซินเจิ้น จูไห่ ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ ฉงชิ่งนะคะ
ราคา
ไม่แพงนะคะ ถ้านั่งไปฮ่องกงก็จะอยู่ที่ประมาณพันนิดๆนะคะ แต่ถ้านั่งไปปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็จะมีระยะเวลานานนิดนึงนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมง จะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากทุกคนแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ใครที่อยากดูระยะเวลาและราคานะคะ แนะนำให้กดเข้าไปดูในเว็บเพื่อความชัวร์เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกนะคะ ทุกคนวิธีการเดินทางจากกวางโจวไปเมืองอื่นๆโดยรถไฟนะคะ ทุกคน